คำเตือน วิดีโอดังต่อไปนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาสำคัญบางส่วนจากมังงะ Legend of Star General และเนื้อหาบางส่วนอาจมีการคลาดเคลื่อนเนื่องจากผู้จัดทำมีการแปลและเรียบเรียงมาจากภาษาจีน ดังนั้นโปรดรับชมเพื่อความบันเทิงขอบคุณครับ อ่ะ ก็ สืบเนื่องโดยที่ว่าตอนล่าสุดเข้ามาใหม่ตอนที่ สองร้อยแปดสิบห้า วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของตัวละครใหม่ แล้วก็วิเคราะห์คู่ต่อสู้ว่าใครเนี่ยจะได้สู้กับใครนะครับ แต่ก็ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ความคิดเห็นเนาะ ดังนั้นก็ฟังไว้คำๆก็ได้เช่นเคย <laughs> โอเค เริ่มที่เรื่องแรกก่อนเลยก็คือเรื่องของตัวละครใหม่สองตัว ซึ่งตอนล่าสุดตอนที่ สองร้อยแปดสิบห้า เนี่ยก็ได้มีตัวละครฝั่งมีหลุนเนี่ยปรากฏตัวออกมา ซึ่งก็เป็นสี่แม่ทัพอสูรนั่นเอง โดยเริ่มจากคนแรกหนึ่งในสี่แม่ทัพอสูรของอาณาจักรมีหลุน เจ้าของแม่ทัพดาราวิญญาณรี่เหมิง ระดับศักดิ์สิทธิ์ขั้นที่สี่ อูเกิน ซึ่งตัวของอูเกินเนี่ยปรากฏตัวครั้งแรกในมังงะตอนที่ สองร้อยแปดสิบห้า โดยเจ้าตัวเนี่ยได้ออกมาทำภารกิจบางอย่างที่อาณาจักรล่าง ซึ่งภารกิจนี้เนี่ยมันอาจจะเกี่ยวข้องกับสัตว์ร้ายระดับเทพและนิกายผิงเถียนเซิงจง ซึ่งจริงๆมันก็เป็นผลกระทบของฐานลั่วนะที่ทำมา แต่เดี๋ยวจะพูดกันอีกทีหนึ่ง ในด้านความสามารถและอื่นๆเนี่ยปัจจุบันเนี่ยยังไม่ปรากฏที่แน่ชัด แต่เราเนี่ยสามารถรับรู้ได้จากคำบอกเล่าของกรมสงครามนะ ทัวป้าซูเนี่ยได้กล่าวไว้ว่าอูเกินและฐานลั่วเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยต่างเป็นนักรบที่ผ่านสมรภูมิมาอย่างโชคโชน ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวตึงในสี่แม่ทัพอสูรเลยนั่นเอง ทีนี้ มาพูดถึงด้านของแม่ทัพดาราวิญญาณของอูเกินกัน อูเกินเนี่ยเป็น host ของแม่ทัพดาราวิญญาณรี่เหมิงที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากวรรณกรรมเรื่องสามก๊ก โดยรี่เหมิงเนี่ยเป็นแม่ทัพคนสำคัญของหงอก๊กเนาะ มีชื่อเสียงด้านกลยุทธ์และสติปัญญา ถึงแม้ว่าเจ้าตัวเนี่ยเริ่มแรกจะไม่ได้มีการศึกษาที่ดีมากนัก แต่ว่าเขาเนี่ยก็นับได้ว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านการวางแผนที่สามารถวางแผนตีเกงจิ๋วและจับกวนอูได้สำเร็จนั่นเอง ซึ่งทำให้เนี่ยตัวละครอย่างรี่เหมิงเนี่ยได้รับการยกย่องว่าเป็นขุนพลที่มีดีทั้งด้านบูและบุญครบเครื่อง มาที่คนต่อไปกันดีกว่า คนต่อไปเนี่ยก็คือหนึ่งในสี่แม่ทัพอสูรของอาณาจักรมีหลุนเช่นกัน เจ้าของแม่ทัพดาราวิญญาณฮงไฮเอ๋อระดับศักดิ์สิทธิ์ขั้นที่ห้าฐานลั่ว ซึ่งฐานลั่วเนี่ยก็ปรากฏตัวครั้งแรกในมังงะตอนที่ สองร้อยแปดสิบห้า ซึ่งก็ปรากฏตัวมาพร้อมกับอูเกินนั่นแหละ โดยตอนนี้เนี่ยเราก็จะได้รับรู้แล้วนะครับว่าสาเหตุที่จางหลิวเย่เนี่ยทำไมถึงไปนอนอยู่ในท้องของ สัตว์อสูรระดับเทพอย่างคุณเผิงได้ดันสาเหตุก็มาจากเพราะไอ้บักนี่นี่แหละครับ ที่เจ้าตัวเนี่ยได้นึกพิเรนล่อตีนคุณเผิงเนี่ยคือไปโจมตีสัตว์อสูรระดับเทพคุณเผิง แล้วก็ลากคุณเผิงมาเนี่ยมาโจมตีจางหลิวเย่ในขณะที่กำลังหลับอยู่ ซึ่งไอ้ที่ว่ากำลังหลับอยู่เนี่ยคือเหมือนเจ้าตัวจะจำศีลอยู่นะ เพราะว่าจาก คำพูดของคนในนิกายพิงเทียนเซิงจงเนี่ยเหมือนจะไม่ได้เห็นจางหลิวเย่มาประมาณสองร้อยปีแล้วล่ะครับ ก็พอจะอนุมานได้ว่าเจ้าตัวก็น่าจะนอนอยู่ในตุ๊กตาหิมะนั่นแหละครับ แล้ว สักพักหนึ่งฐานลั่วเนี่ยก็ได้ลากเอาสัตว์ร้ายระดับศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมาโจมตีจางอยู่เย่ทำให้เหมือนเจ้าตัวจะโดนกินไป ซึ่งตรงนี้เนี่ยหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอาแล้วไทม์ไลน์ก่อนเนี่ยมันเป็นยังไง คือก็ยังไม่ได้มีการยืนยันที่แน่ชัดนะครับ แต่ผมคิดว่าไทม์ไลน์ก่อนเนี่ยเจ้าตัวก็น่าจะโดนกินเหมือนกัน แต่สาเหตุที่ทำไมไทม์ไลน์ที่แล้วเนี่ยเจ้าตัวไม่ได้ไปโผล่ที่เมืองประติมากรรมทรายเนี่ยผมมองว่ามันเป็นเพราะก็คือโดยสรุปแล้วผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเหตุการณ์ Butterfly Effect นั่นแหละครับ ที่ตัวของซ่งหยุนเซียงเนี่ยได้เจอกับคุนเผิงตอนที่กำลังเดินทางกลับไปเมืองหยงอัน อ่ะทีนี้ในส่วนของแม่ทัพดาราวิญญาณ ฐานลั่วเนี่ยเป็น host ของแม่ทัพดาราวิญญาณฮงไฮเอ๋อหรือเด็กแดงนั่นแหละ ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากวรรณกรรมชื่อดังอย่างไซอิ๋ว ฮงไฮเอ๋อเนี่ยเป็นลูกชายของปีศาจวัวกระทิงกับเทพธิดา เสียสั้น เป็นปีศาจไฟที่ต้องการจะกินพระถังซัมจั๋งเพื่อให้ได้เป็นอมตะ แต่สุดท้ายก็โดนเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยใช้ขวดน้ำวิเศษปราบไฟได้ และจับฮงไฮเอ๋อได้ จนสุดท้ายเนี่ยก็เจ้าตัวก็กลับใจนั่นเอง ต่อไปจะเป็นส่วนของการวิเคราะห์คู่ต่อสู้นะครับว่าในการต่อสู้ระดับสูงเนี่ยใครจะได้เป็นคู่ต่อสู้ของใครกันบ้าง โดยทั้งนี้เนี่ยมันก็เป็นแค่การวิเคราะห์นะครับ เริ่มจากคู่แรกเลย ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็กำลังสู้กันอย่างมันมือเลยทีเดียว นั่นก็คือคู่ของฮวงเมียวอิน และหัวหน้ากองโจรพวกผ้าเหลือง โดยความที่ว่าแม่ทัพดาราวิญญาณของทั้งสองคนเนี่ยอย่างเหวินจงกับเตียวก๊กเนี่ยเป็นแม่ทัพดาราวิญญาณประเภทที่ใช้สายฟ้าเหมือนกัน และระดับพลังของทั้งสองเนี่ยก็ไม่ได้ต่างกันมากก็คือระดับ ศักดิ์สิทธิ์ขั้นที่ห้ากับระดับศักดิ์สิทธิ์ขั้นที่หกทำให้การต่อสู้เนี่ยเรียกได้ว่าตึงมือกันแบบว่าสุดๆแบบกินกันไม่ลงเลยทีเดียวครับ ซึ่งนั่นก็เป็นคู่ที่หนึ่งคู่ต่อไปเนี่ยผมมองว่าน่าจะเป็นคู่ระหว่างฐานลั่วกับฮูยานเว่ย อันนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้มีการยืนยันที่ชัดเจนแต่ผมมองว่ายังไงแล้วแม่ทัพดาราวิญญาณหงเหเอ๋อเนี่ยก็น่าจะมีลักษณะเด่นในการใช้ ไฟในการโจมตีเหมือนกับแม่ทัพดาราวิญญาณนาจาซึ่งมันก็ทำให้ทั้งคู่เนี่ยจะเป็นการต่อสู้ระหว่างไฟกับไฟเนาะและถึงแม้ว่า ทางของฮูยานเว่ยเนี่ยจะมีพลังอยู่ในระดับศักดิ์สิทธิ์ขั้นที่เจ็ดซึ่งสูงกว่าฐานลั่วอยู่ถึงสองระดับแต่ในปัจจุบันเนี่ยทางหูยานเว่ยเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ในสภาพที่จะต่อสู้ได้อย่างเต็มที่นักนะครับเพราะว่าอายุไขของเจ้าตัวเนี่ยก็ใกล้จะหมดลงเต็มทีแล้วอาจจะแสดงพลังออกมาได้ไม่มากอย่างเท่าที่ควร ทำให้ศึกนี้เนี่ยก็ดูค่อนข้างจะสูสีมากเลยทีเดียว และคู่สุดท้ายที่ผมคิดว่าเนี่ยน่าจะมีการปะทะกันก็คือคู่ของ ปู่สามซ่งปิงฉวนกับอูเกินโดยถึงแม้ว่าตามเนื้อเรื่องในสามก๊กเนี่ยริวเหมิงเนี่ยจะเคยสามารถจับตัวกวนอูได้สำเร็จแต่ในปัจจุบันเนี่ย การคาดการณ์ระดับพลังของตีหลานเนี่ยโดยซ่งหยุนเซียงเนี่ยจัดว่าตีหลานเนี่ยน่าจะมีพลังอยู่ในระดับศักดิ์สิทธิ์ในช่วงขั้นต้นเท่านั้นก็คือไม่น่าจะเกินสามนั่นแหละครับน่าจะอยู่ประมาณหนึ่งหรือสองไม่เกินสามและตอนนี้เนี่ยด้วยประสบการณ์ของตีหลานนี่ที่นับว่าค่อนข้างจะเป็นรองของแม่ทัพอสูรอย่างอูเกินอยู่พอสมควรดังนั้นเนี่ยผมมองว่าคนที่จะได้สู้กับอูเกินเนี่ยน่าจะเป็นทางฝั่งของปู่สามซะมากกว่าเพราะแม่ทัพดาราวิญญาณของทั้งสองเนี่ยก็มาจากเรื่องสามก๊กเหมือนกันและถึงแม้ว่าทางตัวเนื้อเรื่องเนี่ยจะยังไม่ได้มีการเปิดเผยไหมนะครับว่าแม่ทัพดาราวิญญาณริวเหมิงเนี่ยเป็นแม่ทัพดาราวิญญาณประเภทไหนแต่ผมคาดการณ์ว่าแม่ทัพดาราวิญญาณลิ่วเหมิงเนี่ยก็น่าจะเป็นประเภทความเร็วแบบเดียวกับเฉาเหรินและนอกจากนี้เนี่ยทั้งสองคนเนี่ยก็ยังอยู่ในระดับศักดิ์สิทธิ์ขั้นที่สี่เหมือนกันทั้งคู่อีกด้วยอ้อขอเสริมเลยนะครับคือปู่สามเนี่ยระดับพลังสูงสุดที่เคยไปถึงก็คือระดับสี่นะครับแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยหลังจากที่ได้กินยาเข้าไปแล้วก็คือยังฟื้นฟูอาการยังไม่ครบเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นพลังก็เลยอยู่ระดับสามช่วงปลายนะครับแต่ก็เจ้าตัวบอกว่าใกล้จะกลับไปถึงระดับสี่แล้วดังนั้นผมมองว่าระดับพลังเนี่ยก็คือสมน้ำสมเนื้อ ก็คือแบบสูสีกันเลยทีนี้หลายคนก็อาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วระดับศักดิ์สิทธิ์คนที่เหลือล่ะเอ่อเป็นยังไงกันบ้างในส่วนของระดับศักดิ์สิทธิ์คนที่เหลืออย่างองค์หญิงลินลานตีลานและซูเหอหมิงเนี่ย ก็น่าจะได้รับมือกับระดับศักดิ์สิทธิ์เทียมของกองโจรพวกผ้าเหลืองหรือไม่ก็สัตว์ร้ายระดับศักดิ์สิทธิ์นะครับ อันนี้เนี่ยผมขอเพิ่มเติมหน่อยนะครับในคลิปก่อนที่ผมเนี่ยไม่ได้นับระดับศักดิ์สิทธิ์เทียมเป็นกองกำลังระดับสูงของมีหลุนสาเหตุนั่นเพราะว่าผมเนี่ยยังไม่ค่อยมั่นใจในระดับความแข็งแกร่งของระดับศักดิ์สิทธิ์เทียมนะครับคือขึ้นชื่อว่าเป็นระดับศักดิ์สิทธิ์มันก็แข็งแกร่งก็จริงแต่ว่ามันเป็น จะว่ายังไงล่ะมันเป็นระดับศักดิ์สิทธิ์เทียมอะครับคือพลังมันไม่ได้เสถียรด้วยแล้วก็ยังไม่ได้มีการโชว์ power อะไรกันเท่าไหร่เท่าที่ควรด้วยทำให้ผมเนี่ยยังไม่กล้าตัดสินนะครับว่าระดับศักดิ์สิทธิ์เทียมเนี่ยมันเก่งเท่าระดับศักดิ์สิทธิ์แท้หรือเปล่า อ่าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ ไว้ค่อยมาดูกันอีกทีนึงก็แล้วกันว่าสุดท้ายแล้วผลมันจะออกมาเป็นยังไง ทีนี้ต่อมาในส่วนของกองกำลังระดับล่างเนี่ย ซึ่งเป็นกองกำลังที่คาดว่าน่าจะเป็นตัวชี้ขาดสงครามนะครับเพราะว่ากองกำลังระดับสูงเนี่ยก็ นั่นแหละครับมีคู่ต่อสู้กันไปหมดแล้วทางฝั่งของทั้งถั่วป้าซูและองค์หญิงของชีซุยเนี่ยก็เคยวิเคราะห์กันไปแล้วนะครับว่าเวลาเกิดสงครามขึ้นมาจริงๆเนี่ยคนที่จะเป็นตัวชี้วัดผลแพ้ชนะของสงครามเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่กองกำลังระดับสูงนะครับสาเหตุที่เป็นอย่างนั้นเนี่ยเพราะว่ากองกำลังระดับสูงเนี่ยเหมือนถ้าสมมติว่า อาณาจักรชีซุยกับมีหลุนทำสงครามมาใช่ไหมอาณาจักรชีซุยก็จะส่งระดับศักดิ์สิทธิ์คือสี่เสาหลักมาต่อสู้ในสงครามทีนี้พอระดับศักดิ์สิทธิ์ปรากฏตัวอีกฝั่งหนึ่งก็จะส่งระดับศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมาต้าน มาต่อสู้ด้วยซึ่งการต่อสู้ระหว่างระดับศักดิ์สิทธิ์สองคนเนี่ยมัน เอ่อค่อนข้างที่จะแบบกินกันไม่ลงนะครับโดยปกติแล้วก็คุณดูเคสของ หวงเมียวอินกับหัวหน้ากองโจรโพกผ้าเหลืองก็ได้ครับยิ่งเป็นระดับใกล้เคียงแม่ทัพดาราวิญญาณคล้ายๆกันเนี่ยคือ ตอนนี้เนี่ยก็ยังสู้กันแบบยังไม่รู้ผลนะครับเพราะว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็เหมือนจะยังไม่ได้งัดไพ่ตายออกมาโชว์เสียทั้งหมดด้วยตอนนี้และต่างฝ่ายเนี่ยก็คือต่างไม่สามารถละมือไปที่ไปโฟกัสที่การต่อสู้ระดับล่างได้นะครับก็อย่างเช่นตอนที่กองเรือของอาณาจักรชีซุยเนี่ยโดนโจมตีโดยคลื่นสัตว์ร้ายใช่ไหมตัวของหวงเมียวอินก็อยากจะปลีกตัวไปช่วยทางฝั่งขององค์หญิงแต่ว่าก็ทำไม่ได้เพราะว่าโดนเตี่ยวกกเนี่ยสกัดไว้อยู่ซึ่งมันก็จะเหมือนกันในกรณีนี้ พอตอนที่ฝั่งลูกน้องของกองโจรโพกผ้าเหลืองเนี่ยโดนสวนกลับตัวของหัวหน้าเนี่ยที่อยากจะกลับไปช่วยก็จะโดนห่วงเมียวอินเนี่ยรั้งไว้ซึ่งก็จะทำให้สังเกตได้แล้วครับว่ากองกำลังระดับสูงหรือพลังต่อสู้ระดับสูงเนี่ยเวลาสู้กันเนี่ยมันก็คือกินกันไม่ลงครับแล้วก็ไม่สามารถละสายตาไปโฟกัสที่ภาพรวมในสงครามได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้ง ตัวผ้าซูแล้วก็องค์หญิงชีซุยเนี่ยก็วิเคราะห์แล้วว่าสิ่งสำคัญที่จะเป็นตัวตัดสินผลชี้ขาดระหว่างสงครามก็คือกองกำลังระดับล่างนั่นเอง ซึ่งกองกำลังระดับล่างที่ว่าเนี่ยผมก็ก็คือหมายถึงว่าทหารที่จะมาทำสงครามนั่นแหละ โดยความได้เปรียบของฝั่งตัวเอกในตอนนี้เนี่ยจะอยู่ที่สไตล์เวยยวนรุ่นใหม่ซึ่งก็เรียกได้ว่ากองกำลังระดับล่างของฝ่ายพระเอกตอนนี้ก็เป็นต่อพอสมควร ก็บอกตรงๆว่าผมก็อยากเห็นสงครามระหว่างหุ่นรุ่นใหม่ของทั้งอาณาจักรบีหลุนอย่างอี้จือเซี่ยที่ปรับปรุงมาเรียบร้อยแล้วกับเวยยวนรุ่นใหม่มากๆเลยก็คือ ผมผมอยากเห็นหุ่นรุ่นใหม่มันหวดกันนะครับ <laughs> จริงๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็เป็นการต่อสู้ที่กำลังดำเนินอยู่ตอนนี้เนี่ยผมมองว่ามันน่าจะยังไม่ใช่ แมตช์ที่ชี้ขาด สงครามนะตอนนี้นะผมมองว่ามันน่าจะยังมีอีกยกหนึ่งคือด้วยความที่ว่าทั้งสองกองกำลังนะครับตอนนี้ยังเดินทางมาไม่ถึงสนามรบเลย คือตัวของสี่แม่ทัพอสูรถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยปัจจุบันจะยังอยู่ที่อาณาจักรล่างก็จริงแต่ว่ากว่าจะเดินทางมาถึงเนี่ยก็กินเวลาพอสมควรแล้วทางฝั่งของทีมช่วยเหลือหรือฝ่ายสนับสนุนตัวเอกของเราเนี่ยก็ก็ยังเดินทางมาเหมือนกันยังเดินทางมาไม่ถึงดังนั้นเนี่ยผมมองว่า เอ่อยกการต่อสู้ตรงนี้เนี่ยตัวของหัวหน้ากองโจรโพกผ้าเหลืองเนี่ยอาจจะมีการปล่อยสัตว์ร้ายระดับศักดิ์สิทธิ์มาเพื่อถ่วงเวลาแล้วก็หลบหนีไปก่อนแล้วรวบรวมกำลังค่อยมาซัดกันที่แถวๆเมืองยงอันใหม่อันนี้ ก็น่าจะเป็นไปได้ผมคิดว่าน่าจะเป็นน่าจะเป็นแบบนี้มากกว่าเพราะว่าผมมองว่าคือถ้าสมมุติว่าสู้กันณศึกปัจจุบันเลยใช่ไหมผมมองว่าเวลาในการเคลื่อนกำลังพลน่ะมันค่อนข้างจะ เอ่อเหลื่อมกันอยู่นะครับคือถึงแม้ว่าตัวของสี่แม่ทัพอสูรจะอยู่ใกล้ก็จริงแต่ว่ากองกำลังระดับล่างเนี่ยไม่ได้อยู่ใกล้นะครับเหมือนของอาณาจักรมีหลุนใช่ไหมพวกทหารรับจ้างอย่างเย่วังเนี่ยก็กำลังเดินทางมาซึ่งก็เดินทางมาจากมีหลุนนู่นซึ่งมีหลุนอยู่ทางตอนเหนือกว่าจะเดินทางมาถึงตอนใต้เนี่ยก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรเลยทีเดียวดังนั้นเนี่ยผมมองว่าศึกนี้เนี่ยก็น่าจะยังไม่ใช่ศึกตัดสินน่าจะมีอีกยกหนึ่งอ่ะทีนี้ก็สุดท้ายนี่ก็เข้ามาสู่ช่วงคุยท้ายคลิปเช่นเคยเรื่องแรกที่อยากจะพูดเลยก็คือเรื่องของเงาของแม่ทัพดาราวิญญาณที่ปรากฏขึ้นมาในตอนก่อนหน้านั้นก็คือตอนที่สองร้อยแปดสิบสี่กับแม่ทัพดาราวิญญาณที่ปรากฏมาในตอนสองร้อยแปดสิบห้าว่าสรุปแล้วเนี่ยมันเป็นเครื่องเดียวกันจริงๆไหม คืออันนี้เนี่ยผมก็บอกตรงๆว่าผมก็ไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกันนะครับว่ามันเป็นเครื่องเดียวกันจริงๆหรือเปล่าเพราะว่าในก่อนคลิปก่อนก่อนคลิปก่อนหน้านี้ครับที่ผมเคยบอกว่าทางทีมงานที่เขางดไปหนึ่งสัปดาห์แล้วเอาวินไรเดอร์มาคั่นนะครับเขาทะเลาะกันเรื่องดีไซน์หุ่นจนต้องงดไปหนึ่งสัปดาห์นั่นทำให้ผมเนี่ยคิดว่าไอ้ดีไซน์ที่โผล่มาตอนปัจจุบันเนี่ยกับไอ้เงานั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นการ rework ก็ได้คือไอ้เงาที่ปรากฏออกมาเนี่ยมันอาจจะเป็นฮงไฮเอ๋อกับลิ่วเหมินแต่ทีนี้คือตัวของทาง Official ก็ยังไม่ได้ออกมาประกาศ confirm นะครับผมก็เลยคิดว่าเอ้ยสรุปแล้วเนี่ยมันเป็นการ rework design จริงไหมหรือว่ามันเป็นคนละเครื่องกันไปเลยเพราะว่าสี่แม่ทัพอสูรเนี่ยตอนนี้เนี่ยถ้านับจริงๆก็โผล่มาสองคนทีนี้ก็จะเหลืออีกสองคนที่ยังไม่โผล่มาไอ้เงาที่โผล่มาตอนก่อนนั้นเนี่ยอาจจะเป็นเงาของแม่ทัพดาราวิญญาณต้นกำเนิดของอีกสองคนที่ยังไม่ปรากฏออกมาหรือเปล่าหรือว่าจริงๆแล้วมันจะเป็นการ rework design กันแน่ก็เดี๋ยวไว้ถ้ามีอัปเดตขึ้นมาก็เดี๋ยวผมจะเอามาพูดให้ฟังนะครับ เรื่องที่สองเนี่ยอันนี้ก็ มันเป็นเรื่อง ความสัมพันธ์ของปูสามกับหูยานเวยนะครับคือต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับว่าในเนื้อเรื่องเนี่ยยังไม่ได้มีการพูดที่ชัดเจนยังไม่ได้มีการบอกไว้อย่างชัดเจนนะครับว่าสองคนนี้เนี่ย มีความสำคัญไว้ยังไงบอกแค่ว่า ตัวของสองคนนี้เคยเป็นสหายร่วมรบกันมาก่อนแต่ด้วยความสัมพันธ์ในปัจจุบันนะครับที่บีเห็นในหลายตอนที่ผ่านมาเนาะทำให้เนี่ยหลายคนเนี่ยอาจจะเรียกหูยานเวยว่าเป็นเมียของปูสามไปแล้วนะครับซึ่งผมมองว่าถึงแม้ว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยจะเคยมีความสัมพันธ์แบบเรื่องอย่างว่ากันมาแล้วก็จริงซึ่งดูจากภาพในตอนก่อนๆนะแต่ผมเนี่ยมองว่าความสัมพันธ์ของสองคนเนี่ยน่าจะเป็นแบบประมาณว่า partner มากกว่าครับคือ partner แบบ partner แบบเรื่องอย่างนั้นนะ เออคุณคุณน่าจะเข้าใจที่ผมจะสื่อนั่นแหละ คือสาเหตุที่ทำให้ผมคิดแบบนี้เนี่ยเพราะว่าเอาจริงๆนะครับคนอย่างปู่สามอะครับถ้าใครไม่รู้นะครับคือแกไม่เคยมีเมียนะครับแกไม่เคยมีเมียไม่มีลูกนะครับคือ <laughs> สมัยแกหนุ่มๆเนี่ยแกก็เที่ยวไปทั่วนั่นแหละครับ <laughs> แต่สุดท้ายแล้วผมก็ พูดเอาขำๆนะ ไม่ไม่ต้องคิดมากนะครับคือสุดท้ายแล้วใครจะเรียกอะไรยังไงก็แล้วแต่เลยครับผมแค่มาชี้แจงเฉยๆเพราะว่ากลัวหลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่าเออสรุปแล้วหูยันเวยเนี่ยเป็นเมียปู่สามไปแล้วก็อันนี้คือความสัมพันธ์ก็ อย่างที่ผมกล่าวไปนะครับว่าผมคิดว่าน่าจะเป็นแนว partner มากกว่า อ๋อทีนี้พูดถึงเรื่องชี้แจงแล้วเนี่ยก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะชี้แจงเหมือนกันก็คือเรื่องของชื่อตัวละคร ต่างๆภายในเรื่อง คือหลายคนน่าจะสังเกตนะครับว่าชื่อตัวละครของผมที่ผมเอามาแปลเนี่ยคือทำไมมันดูต่างจากแปลไทยกับแปลอิงจังเลยคือในส่วนที่ผมแปลเนี่ยผมเอา ข้อความเนี่ยมาจากมังงะต้นฉบับของ Official นะครับก็คือเอามาจาก Tencent Animation เลยนะครับเอามา ก๊อปแล้วก็ <laughs> เอาไป ให้ จี พี ที มันแปลแปลข้อความให้นะครับซึ่งผมก็ได้ทำการ recheck อยู่หลายรอบพอสมควรว่ามันอ้างอิงมาจากตัวละครไหนคำคำนี้เนี่ยมันอ่านว่าอย่างไรถึงแม้ว่าสุดท้ายแล้วเอ่อมันจะมีการถึงแม้ว่าผมจะมีการออกเสียงที่แปลกไปบ้างก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าผมเนี่ยไม่ค่อยเก่งเรื่องภาษาจีนเลยทำให้สำหรับผมเนี่ยการออกเสียงเนี่ยมันค่อนข้างยากครับ <laughs> ดังนั้นเนี่ยถ้ามีชื่อตัวละครที่มันต่างกันจากที่เคยเห็นมาเนี่ยก็ไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าผมเนี่ยแปลมาจากต้นฉบับนั่นเองทีนี้ก็เรื่องสุดท้ายที่อยากจะพูดในวันนี้ก็คือเรื่องของสเกลพลังอันนี้เนี่ยมันจะบอกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าชอบเรื่องนี้มากๆและรู้สึกว่าเรื่องนี้นี่มีความแตกต่างกับ มังงะเรื่องอื่นอยู่พอสมควรเพราะว่าคือผมมองว่าเรื่องการปูพื้นฐานของมังงะ Legend of Star General เนี่ยมันค่อนข้างจะดีกว่าเรื่องอื่นๆที่ผมเคยอ่านมานะในแนวเดียวกัน ทั้งแบบเรื่องแบบ มีพลังบ่มเพาะอะไรใช่ไหมเรื่องแบบพวกแนวจอมยุทธแนวหุ่นยนต์อะไรอย่างเงี้ยคือผมมองว่าตัวของพระเอกเนี่ยมันมีความเก่งจริงๆคือเขาปูมาให้ตัวละครเองเนี่ยเราเก่งก็จริงแต่ว่าเราจะไม่ได้เห็นว่าเจ้าตัวเนี่ยมัน โอ พี ตั้งแต่เริ่มนะครับถึงแม้ว่าเจ้าตัวเนี่ยจะเป็นคนที่ ย้อนเวลากลับมาก็จริง ทำให้เจ้าตัวเนี่ยมีความได้เปรียบทั้งในด้านข้อมูลแล้วก็สูตรการปรุงยาทำให้พลังเนี่ยสามารถรุดหน้าได้มากกว่าคนอื่นในรุ่นเดียวกันแต่ว่าพอเทียบกับตัวละครอื่นๆในปัจจุบันนะครับกองกำลังระดับสูงเนี่ยคือผมมองว่าพระเอกเนี่ยแทบจะสู้ไม่ได้เลยครับเช่นในตอนที่ยกแรกครับของห่วงเมียวอินที่สู้กับหัวหน้ากองโจรโพกผ้าเหลืองซึ่งพระเอกของเราเนี่ยก็ทำอะไรมากไม่ได้ครับก็ทำได้แค่แบบว่าตอดอีกฝ่ายสร้างจังหวะให้ห่วงเมียวอินเนี่ยได้ต่อสู้แล้วก็เข้าสู่โหมดไม้ตายเพื่อตัดสินผลและนอกจากนี้เนี่ยตัวของแม่ทัพดาราวิญญาณของพระเอกครับถึงแม้ว่าตัวของระบบ Star Master เนี่ยจะมีความ โอ พี มากที่สามารถใช้พลังของแม่ทัพดาราวิญญาณเครื่องอื่นได้แต่ถ้าสุดท้ายแล้วเนี่ยตัวของพระเอกมีพลังไม่มากพอที่จะใช้เนี่ยต่อให้จะใช้หลายเครื่องพร้อมกันก็ไม่สามารถแบบแสดงประสิทธิภาพออกมาได้เต็มที่ก็คือไม่ได้เก่งจน โอ พี อะครับ ดูอย่างเช่นตอนแรกๆก็ได้ครับตอนที่กำลังตอนที่พระเอกเนี่ยใช้แม่ทัพดาราวิญญาณลิปโป้สู้กับสัตว์ร้ายระดับสวรรค์อันนี้เนี่ยก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยครับว่าตอนนั้นเนี่ยพระเอกอยู่แค่ในระดับเหลืองเท่านั้นซึ่งสู้กับสัตว์ร้ายระดับสวรรค์เนี่ยแทบจะแบบปกติก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยอาศัยความที่ว่า แม่ทัพดาราวิญญาณลิปโป้เนี่ยเป็นแม่ทัพดาราวิญญาณที่ค่อนข้าง โอ พี เนาะกับใช้เทคนิคในการเอาหินคริสตัลเนี่ยไประเบิดสัตว์ร้ายก็คือใช้เทคนิคในการเอาชนะครับมันไม่ได้เหมือนกับเรื่องอื่นๆที่พอจนมุมใช่ไหมพระเอกมันก็จะแบบมี skill พระเอกติดตัวทำให้สามารถชนะสถานการณ์นั้นได้คือเรื่องนี้เนี่ยจะไม่ค่อยมีอะไรแบบนั้นคือถึงแม้ว่ามันอาจจะมีบ้างบางครั้งแต่มันก็ไม่ได้ชัดเจนและอีกอย่างหนึ่งเรื่องนี้เนี่ยผมมองว่า plot hole เรื่องนี้เนี่ยมันน้อยมากเลยครับมันแทบจะไม่มีให้เห็นเลยด้วยซ้ำสิ่งที่ผมเห็นอยู่หลักๆเนาะก็จะมีเรื่องของช่วงเวลาที่พระเอกเนี่ยได้คัดลอกแม่ทัพดาราวิญญาณในไทม์ไลน์ก่อนซึ่งมันก็ไม่ใช่ประเด็นหลักอะไรขนาดนั้นผมมองว่าเรื่องนี้เนี่ยมีการปูเนื้อเรื่องที่ดีก็เลยทำให้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมชอบมากๆเลย ถึงแม้ว่าภาคหลังเนี่ยมันอาจจะมีการยืดเนื้อเรื่องไปบ้างแต่ว่าก็เป็นการปูทางเพื่อให้อนาคตเนี่ยตอนมีบทสู้กันก็จะได้แบบอรรถรสที่มากขึ้น ผมมองไว้อย่างนั้นนะ <laughs> แต่ส่วนใครเห็นต่างอะไรก็ไม่ไม่ว่ากันครับก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้อย่างเต็มที่เลยแต่ก็ขอให้ สุภาพนะครับอย่าด่ากันเลย <laughs> ก็สำหรับวันนี้ก็ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบาย <laughs>